คนจำนวนหนึ่งอาจจะเข้าใจว่า เวลาเราพูดถึงการสื่อสารเนี่ยก็จะนึกถึงคนที่กำลังพูด คนที่กำลังสื่อสารออกไปอยู่ แต่ความจริงแล้วเนี่ยการสื่อสารเนี่ย มันมีองค์ประกอบ ก็คือคนส่งสาร ตัวสาร วิธีการส่งสาร แล้วก็คนรับสาร ซึ่ง คนที่บอกว่าสื่อสารแล้วไม่เข้าใจเนี่ยองค์ประกอบมันก็คือบางทีมันเกิดขึ้นที่ องค์ประกอบใดองค์ประกอบหนึ่งที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้ และบางทีเกิดขึ้นมากกว่าหนึ่งองค์ประกอบ ซึ่งก็จะยิ่งพังพินาศไปหมดเลย ผมทำจนเป็นนิสัยแล้วอะทุกครั้งที่ผมกำลังเล่าเรื่องอะไรเนี่ย ผมจะนึกอยู่เสมอว่าใครกำลังฟังผมอยู่ แล้วผมจะปรับ วิธีการเล่าหรือแม้กระทั่งการยกตัวอย่าง ให้มันสอดคล้องกับ คนที่ผมนึกอยู่ว่า กำลังฟังผมอยู่ อย่างอย่างอย่าง in case ของรายการเนี้ย ผมจะนึกหน้าตลอดเวลาว่าคือผมไม่ได้นึกว่าเป็น พิธีกรด้วยซ้ำแบบผมจะนึกเป็นพนักงานออฟฟิศที่กำลังฟังผมอยู่ ที่อาจจะ ต้องการ solution บางอย่างเกี่ยวกับเรื่องการพัฒนาตัวเอง เกี่ยวกับเรื่องการแก้ปัญหาที่เกิดขึ้นในออฟฟิศเนี่ยผมก็จะนึกหน้าประมาณแบบนี้แล้ว วิธีการเลือกใช้คำวิธีการยกตัวอย่าง แม้แต่กระทั่งวิธีการ จับประเด็นมาเล่าเนี่ยผมก็จะนึกเสมอว่าผมกำลังเล่าให้พนักงานออฟฟิศเหล่านี้ฟัง ซึ่งถ้าสมมุติว่าวันนี้ ผมไปนั่งพูดเรื่องเดียวกันอยู่ที่ชั้นเรียนของเด็ก มัธยมห้า ผมก็อาจจะ พูดคนละวิธีกับที่ผมกำลังเล่าอยู่ตอนนี้เลยด้วยซ้ำไป หรือ อ สมมุติมันไม่ใช่แค่เรื่องคนฟัง สมมุติว่าเราพูดเรื่อง สารนะฮะเมื่อกี้ผมบอกว่า ผู้ส่งสารสารวิธีการส่งสารแล้วก็ผู้รับสารใช่ไหมฮะอย่างวันนี้สารมันคือเรื่อง solution ของ mindset ในการทำงานนะแต่สมมุติว่าวันนี้สารมันเป็นเรื่องแบบ การส่งยานอวกาศไปที่ดาวอังคาร ผมก็ยิ่งต้องเปลี่ยนวิธีแล้วผมต้องไปทำการบ้านมาใหม่หมดเลย หรือไม่ผมก็อาจจะบอกว่าเออผมไม่มานะสัมภาษณ์อะไรกันผมไม่มีความรู้เรื่องสารเรื่องนี้เลย แต่สมมุติว่า สารวันนี้คือเรามาพูดกันเรื่องฟอร์มของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในปีที่ผ่านมานี่ท่าทีผมก็จะเปลี่ยนแล้ว ผมก็จะเล่าอีกแบบหนึ่งผมก็จะมีวิธีคิดอีกแบบ ซึ่ง เนี่ยนี่นี่คือแค่ผมลอง เปลี่ยนเงื่อนไขในบางองค์ประกอบในกระบวนการที่เรียกว่าการสื่อสารเนี่ยก็จะเห็นได้ว่า มันส่งผลกระทบต่อ ประสิทธิภาพของการสื่อสารดังนั้นเวลาเราบอกว่าการสื่อสารเนี่ยถ้าเกิดคุณเป็นคนฟัง คุณก็อย่าไปมองว่ามันมันเป็นที่คนส่งสารอย่างเดียว หรือถ้าคุณเป็นคนส่งสารอยู่คุณคุณเป็นคนเล่าเนี่ยคุณก็อย่าไปมองว่า ฟังไม่รู้เรื่องว่าคุณ คุณไม่ฉลาดพออ่ะแต่ความจริงมันอาจจะเป็นเพราะว่าคุณต่างหากที่เล่าไม่ดีพอ หรือโอ้โหคุณแบบ เล่าผิดวิธี หรือบางเรื่องมันจำเป็นต้องมีสไลด์ประกอบมีภาพให้เห็น คุณเล่าแบบไม่มีภาพเลยอย่างเงี้ยไม่ได้เนี่ยดังนั้น คุณต้องคิดให้ครบทุกองค์ประกอบแล้วแล้วลองปรับดู มันคล้ายๆกับที่ผมได้พูดไปใน อี พี ก่อนว่า คุณเล่าเรื่องเดียวกันเนี่ย ให้แผนกบัญชีฟัง กับให้แผนก marketing ฟังเนี่ยบางทีคุณต้องเปลี่ยนวิธีเล่า
ครับ
เขาอยากได้ยินคนละเรื่องเลยในโปรเจกต์โปรเจกต์เดียวกันนะเนี่ยนี่ก็คือ ผู้รับสารเปลี่ยนคุณก็ต้องเปลี่ยนวิธีการเล่าทั้งๆที่สารเนี่ยคือตัวเดิมคนเล่าก็คือคนเดิม
เราจะเล่ายังไงให้เขาซื้อไอเดียหรือว่า
ผมก็ต้องถามว่าเจ้านายคุณเป็นคนแบบไหน เจ้านายบางคนมาจาก พื้นฐานมาจากการเงินเจ้านายบางคนพื้นฐานมาจากครีเอทีฟเจ้านายบางคนพื้นฐานมาจากคนที่เป็น operation ซึ่งซึ่งก็อย่างที่บอกคือเขาเขาอยากได้ยินคนละเรื่องเจ้านายที่พื้นฐานมาจากการเงินแน่นอนเลยเขาเขาอยากฟังเรื่องตัวเลขเขาอยากฟัง bottom line คุณจะกำไรหรือคุณจะขาดทุน คุณถ้าคุณขาดทุนแล้วทำอย่างไรตัวเลขเขายังสวยอยู่คุณคุณมีอะไรที่จะไปชดเชยไอ้ตัวเลขสีแดงที่มันอยู่บรรทัดสุดท้ายนั้นได้ ถ้าเขาเป็นแผนก operation คุณก็ต้องเล่าให้ฟังว่างานนี้ flow ของการทำงานมันจะเป็นเช่นนี้
ครับ
ถ้าเกิดเป็นแผนก creative คุณมีไอเดียอะไรที่มันที่คิดว่าเออมันพิเศษกว่า โปรเจกต์ของคู่แข่ง ไอเดียอะไรที่มันจะเอาชนะคู่แข่งได้ไอเดียอะไรที่ทำให้เขา รู้สึกว่าโห อันนี้มันเจ๋งมากว่าคือคือ basic มันคือมันคือเรื่องแบบนี้
ครับ
นะฮะเมื่อก่อนเนี่ยผมเพิ่งฟังใน YouTube มั้งครับผมชอบมากเลยครับมีมีแบบคนคนหนึ่งเขามาสอนเรื่องวิธีการขายเขาบอกว่าเวลาขายของแล้วลูกค้าบอกว่า มันแพงอ่ะ หลายคนมักจะติดปากเซลล์มักจะติดปากว่าโอ้ยมันไม่แพงหรอก ซึ่งผิด เขาบอกว่าแบบเนี่ยคุณเริ่มต้นคุณก็ไป เหมือนกับไปดูถูกลูกค้าทันทีก็เขาคิดมาแล้วว่ามันแพงอ่ะคุณจะไปเถียงเขาทำไมแล้วแพงแต่ละคนมันไม่เท่ากันดังนั้นเขาบอกว่าแพงคุณไม่ต้องไปบอกว่ามันไม่แพงแต่คุณต้องบอกว่า เข้าใจครับสภาพเศรษฐกิจแบบนี้แต่ มันให้อะไรทดแทนหรือคุ้มค่ากับสิ่งที่คุณลงไปหรือคุณมีอะไรที่มันดีกว่า Product ของอีกเจ้าที่เขาอาจจะถูกกว่าคุณ เนี่ยมันคือเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนวิธีการสื่อสารที่มันถ้าถ้าเอาแบบภาษาปากก็คือคุณต้องเดาให้ออกว่าเขาอยากฟังอะไร ซึ่ง คุณจะเดาด้วยวิธีไหนแล้วคุณก็ต้องเอาตัวคุณเองไปแทนตัวเขาดู